ในที่สุด ฉันก็จะได้เป็นเจ้าสาวกับเขาสักที <laughs>
ที่รักของฉันเนี่ยรู้ใจฉันที่สุดเลย
แหวนสวยดีนะคะ ไปได้มาจากไหนล่ะคะ
แหวนแต่งงานนะคะแฟนซื้อให้
แหวนแต่งงาน ยินดีด้วยนะคะ ว่าแต่แฟนของคุณชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อมิงค่ะ เราสองคนเนี่ยคบกันมาได้3 ปีแล้ว และกำลังจะแต่งงานกัน ว่าแต่คุณถามทำไมหรอคะ แหวนของคุณเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณนะคะ
คุณทำอะไรเนี่ย คุณ คุณคะเปิดให้หน่อย เฮ้ยทำไมลิฟต์มันไม่เปิดอ่ะ
ไหนล่ะลูกสะใภ้คนสวยของแม่ แม่อย่างเงี้ยตื่นเต้นใจจะขาดแล้วลูก
คงใกล้จะถึงแล้วล่ะครับแม่ <laughs> อุ๊ย หวานเหรอครับ
จ๋าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่
จ๋า คุณมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ ผมไม่ได้นัดคุณมานะ
ทำไมอะคะ กลัวว่าหนูจะไปรู้ความลับอะไรเข้าเหรอ
สวัสดีจ้ะหนู ลูกชายฉันเนี่ยตาถึงจริงเลยนะ ฉันเนี่ยนอนตายตาหลับแล้วที่ได้เห็นลูกสะใภ้สวยๆแบบเนี้ย
แม่ครับทำไมพูดแบบนั้นล่ะแม่ต้องอยู่กับผมอีกนานเลยนะ
แม่จะอยู่ตลอดไปได้ยังไงล่ะลูก มาสั่งอาหารกันดีกว่าเดี๋ยวได้กินน้ำตาแทนข้าวกันพอดี
อืม รอนานไหมจ๊ะที่รัก
ไม่เลยค่ะ ลูกสะใภ้ฉันก็เพิ่งมา เออ <laughs> เดี๋ยวลูกสั่งอาหารกันไปก่อนนะแม่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
รีบมาจ้ะที่รัก
จ้ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะหนู
จ๋า คุณมาที่ทำไมเนี่ย หรือว่า คุณจะมาเปิดโปงความลับของเราสองคนเหรอ
ลุงชูครับหมายความว่าไงครับ
จ๋ามันเป็นเมียน้อยลุง มันมายั่วลุงแล้วก็หลอกเอาเงินลุงไปอ่ะ แต่ตอนเนี้ยลุงไม่ได้นอกใจแม่แกแล้วนะจริง
จริงเหรอครับลุงชู เร็วขนาดเนี้ยหยิกกล้ามขัดขวางผมกับหวานอีกเหรอ
ทำไม ก็ที่ตรงนี้เนี่ยมันควรเป็นของฉันพี่อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าพี่ขอฉันแต่งงานแล้วขอผู้หญิงที่ชื่อหวานแต่งงานด้วยอีกคน แถมยังหน้าด้านให้แหวนแบบเดียวกันอีก
ผมก็แค่
เมียน้อยอย่างแกอ่ะ อย่าหวังเลยนะว่าใครจะจริงจังด้วย
หน่อย ฉันขอให้ผู้ชายช่วยๆแกสองคนเนี่ย ไม่มีวันเจริญ แล้วก็โดนทิ้งเหมือนที่ฉันโดน
จะไปไหนอะหนู
จะกลับแล้วค่ะ
ทำไมล่ะ
ฝากคืนลูกชายคุณแม่ด้วยนะคะ ผู้ชายบ้านนี้เนี่ยสันดานเหมือนกันหมดเลย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ฝากอบรมทั้งผัวแล้วก็ลูกชายเลยนะคะ
นี่แกหมายความว่าไง
ก็หมายความว่า หนูเนี่ยเป็นเมียน้อยไอ้ชูผัวคุณป้าแล้วก็ไอ้หมิงลูกชายคุณป้า หนูเนี่ยเหมามาหมดแล้วละค่ะ
ปะโถเฮ้ยก็นึกว่าเรื่องอะไรอย่าเสียใจไปเลยนะหนูที่มาโวยวายเนี่ยพ่อคงจะเสียตัวแต่ไม่ได้อะไรเลยละสิท่า <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันให้เอง อ่ะ ถือว่าฉันทำทานให้ผัวกับลูกชายเพื่อพวกสัมภเวสีมันจะได้เลิกขอส่วนบุญสักที
ถือซะว่าฉันช่วยเธอก็แล้วกันนะ ถ้าเธอไม่อยากไปเจอครอบครัววิปริตหรือไอ้พวกผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยเธอก็อยากไปที่ร้านอีก
แกหมายความว่าไงอ่ะ
เว้ยเข้าใจอะไรยากนักหนาฮะ ฉันก็หมายความว่า ผู้ชายที่มันขอแกแต่งงานเนี่ย มันก็ขอฉันแต่งงานเหมือนกันไงล่ะ สรุปแล้วฉันก็คือเมียน้อย ถ้าแกไม่อยากทำตัวโง่ แกก็ไม่ต้องเข้าไปในร้าน เห็นตัวจริงๆเลย รีบค้างเหรอ ช่วยด้วยช่วยด้วย
เธอคงจะเป็นคู่หมั้นตัวจริงของลูกชายฉันน่ะสิ
ใช่ค่ะ พอดีว่าฉันติดอยู่ในลิฟต์ก็เลยออกมาช้านะคะ
แล้วก็คงจะเจอนางเมียน้อยนั่นแล้วใช่ไหม ส่วนผัวกับลูกชายฉันเนี่ย ฉันจัดการให้ละ ไม่ต้องถึงมือเธอหรอก
ขอบคุณมากนะคะ
จ้ะ ฉันเข้าใจดีว่าความรู้สึกของคนที่โดนนอกใจมันเป็นยังไง ไม่มีใครรับได้หรอกนะ ถ้าโดนนอกใจ ถ้าเราให้อภัยเขาก็จะทำอีกซ้ำๆสันดานคนหลายใจ มันไม่มีวันคิดได้หรอกนะ ดีนะที่ฉันรักตัวเองมากพอ เธอเองก็ต้องรักตัวเองด้วยนะ
ค่ะ หนูฝากแหวนนี้คืนลูกชายของคุณด้วยนะคะ
จ้ะ